สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว ในหัวข้อเรื่อง 30 นาทีอันมีค่าของเทรนเนอร์ต่างจังหวัดครับ ซึ่งเกี่ยวกับไอเทม น้ำหอมในเกม Pokemon Go ทดสอบดูว่าจะมีโปเกมอน อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วจะออกบ่อยแค่ไหนใน 30 นาที แล้วใน 30 นาทีนี้ ผมจะแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ คือ 15 นาทีแรกผมจะเดิน แล้ว 15 นาทีหลัง ผมจะยืนอยู่กับที่ครับ เพื่อทดสอบว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหน ครับผ่านไปประมาณ 2 นาทีครับ ครับรอดูมันไปเรื่อยครับ ครับเกิดแล้วครับตัวแรกครับ เป็นโกดักครับ ครับ CP 194 ครับ ยังพอใช้ได้ครับ เอาไปทำลูกชิ้น แลก candy ครับ 2 เม็ดตอนช่วงนี้คูณ 2 อยู่ครับ เดินไหมครับตอนนี้ ผ่านไปแล้วประมาณ 3 นาทีครับ ที่ 27 26 นะครับ ผ่านไปแล้วประมาณ 4 นาทีครับ ครับเกิดอีกตัวครับ ตัวนี้ ไข่มาเป็นโหลเลยครับ CP เท่าไหร่ครับตัวนี้ เยอะครับ เต็มๆครับ CP ตัวนี้เอาไปทำลูกชิ้นเหมือนเดิมครับ 12 ส่งแลก candy เลยครับ ต่อไปครับ หมดไปแล้วครับ 6 นาทีครับ ยังไม่มีอะไรเกิดครับ มาแล้วครับ เป็นเนียสครับเนียส แมวผีครับ CP เต็มที่เหมือนกันครับ พอกับไข่ เมื่อกี้เลยครับ พอกับทามะเลยครับ 26 ครับ สุดยอดครับน่าปั้นครับ ครับต่อไปครับ หมดไปแล้วครับ 7 นาที ตอนนี้เหลือ 23 นาทีครับ เกิดแล้วครับนี้เป็นอะไรโอ้ คาระครับ ก็ยังชั่วหน่อยครับ CP 479 มีตัวเดียวหรือเปล่า CP เยอะ ได้ครับตัวนี้ ไว้เผื่อไว้ power ครับ ดูครับเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆครับ ลงไปแล้วครับ8นาที โอ้โกดเกิดมาแล้วครับ ผีช่วงนี้โอ้โห EP 30ครับ แจ๋วสุดๆครับ นี่ครับชีวิตเด็กต่างจังหวัด ไม่มีเกสต็อปไม่มียิมครับ ออกไปตีเทียไกลครับ ก็มาดูกันต่อครับ ว่าจะมี โกดครับโกดขึ้นแล้ว โอ้นี่เยอะกว่าตัวเมื่อกี้ครับ493ช่วงนี้เกิดเยอะครับผี เป็นช่วงเทศกาลครับ ผ่านมาแล้วครับ10นาที จะได้ตัวอะไรครับ โอ้เกิดครับผีครับ โกดครับ ดูครับว่าจะมีตัวอะไรเกิดขึ้นอีกไหม นาทีที่19แล้วครับ โกดมาอีกแล้วครับ ตัวนี้ CP น้อยครับ ส่งทำแคนดี้เลยครับ ทำลูกชิ้น เป็นตัวต่อไปเป็นเนียสครับ อันนี้382ครับ CP อ้าวไม่อยู่ครับ หนีครับ เนียดหนีครับ ผ่านไปแล้ว13นาทีครับ นี้เป็นนาทีที่17ครับ ผ่านไปแล้ว13นาที คาระมาครับ คาระมา จะอยู่ไหมครับตัวนี้เมื่อกี้เนียนหนีครับ แมวผีหนีไปครับ มาหลอกแล้วก็หนีไปครับ วันนี้อยู่ไหมครับคาระ อยู่ครับ351ครับ CP ผ่านไปแล้ว14นาทีนะครับ เดินไปเรื่อยครับ ลองดู ตัวอะไรเกิดอ้าวสลีปมาครับ สลีปมา CP 130ครับ เอาไปทำลูกชิ้นเลยครับ130แลก candy ดีกว่าครับ อันนี้แลกเลยก็ได้2เท่าครับจับก็ได้2เท่าแล้วเนี่ย จับก็ได้6 candy ครับ เอาไป ส่งด็อกเตอร์ก็ได้อีก2 candy ครับ ตัวหนึ่งตอนนี้มัน8 candy ครับ ก็ต้องครบ15นาทีแล้วครับเดี๋ยวจะยืนหยุดพักอยู่กับที่แล้วครับ ก็ผมจะยืนอยู่กับที่นะครับ ลองดูว่า15นาทีหลังนี้จะเจอตัวอะไรบ้างครับ มันจะมีตัวอะไรเกิดบ้างครับ เงียบครับ ยังไม่โผล่เลยครับ หมดไปแล้ว2นาที ยังนิ่งอยู่ครับ หมดไปแล้ว3นาทีครับ ยังเฉยครับ ไม่มีตัวอะไรโผล่เลยครับ ต้องเดินวนก่อนครับ เดี๋ยว ไม่มีอะไรโผล่เลยครับ มีเงาอะไรขึ้นมาครับ โอ้มาแล้วครับ เจอคาระร่าง2ครับ ได้การะครับ CP เต็มที่ครับ71เต็มๆนะครับ CP จะอยู่ไหมครับ CP ขนาดนี้เยอะมาก ชนไม่โดนอีก อ้าว 2ลูกเลย อ๋อได้ครับ CP เยอะมากครับ เป็นตัวแรกเลยครับ คาร่าเพิ่งเคยได้ CP โห สุดยอดครับ น่าเก็บรักษาเหลือเกิน หมดไป5นาที ช่วงหยุดยืนเฉยๆ ได้มาตัวเดียวครับ ครับเหลือ7นาทีครับ ยังไม่โผล่ เงาสลีปโผล่ขึ้นมา ไม่เห็นตัวเลยครับ ไม่เห็นออกมา แต่เงา ตัวอะไรมาครับ เนี่ยครับ แมวผีมาหลอกอีกหรือเปล่าครับ มาแล้วก็ไปหรือเปล่าครับ ไม่กดไม่ได้ แมวผีครับ เนี่ย 318ครับ CP จะอยู่ไหมครับ มาหลอกแล้วก็ไปเหมือนตัวนั้นหรือเปล่าครับ ทีเดียวโดนนะครับ ได้ครับ รอบนี้ไม่หลอกครับ เหลือเวลาอีก4นาทีครับ รู้จะเกิดอีกกี่ตัวครับ ยังครับ ยังไม่โผล่เลยครับ เหลือ2นาทีแล้วครับ ไปครับ เหลือไม่ถึงนาทีแล้วครับ อ้าว มาแล้วครับ คาร่าครับ คาร่ามา โอ้ ตัวนี้ CP เยอะด้วยครับ 530 น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ หมดครับ หมดเวลาน้ำหอมพอดี เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ทีนี้ ครับ คาร่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับ จากการทดสอบก็น่าจะบอกได้ว่า การเปิดน้ำหอมแล้วเดินมีโอกาสโปเกมอนเกิดมากกว่าการยืนอยู่เฉยๆนะครับ ยืนอยู่กับที่ นี่แบบ ตอนเปิดน้ำหอมก็ประมาณ2นาทีเกิดตัวนะครับ ยืนอยู่กับที่ก็ประมาณ5นาทีครับ ถึงจะเกิดตัวครับ นี่ก็ถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับ แล้วกด ติดตามคลิปให้ด้วยครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ